แล้วลูกก็ได้ ลงมาแต่ห่านบ่าวบอยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลยลงมาพี่เลย คลิปนี้สามห่านสี่ห่านพี่น้องประติดประต่อกันลงมา <laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เสี่ยวอันมันมาบอกอันไปผูกแขนพอเสี่ยวพี่น้อง
งามๆเด้อ
เพิ่นเอาไปบอกอยู่เฮือนเพิ่นเฮาลงมาพี่แต่บ่ถือกันดอกพี่น้อง
ฮอดทางอะไรฮอดทางอะไร
ไปไหมเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ที่เมื่อแหละ
คันแม่นเสี่ยวมึงหมูกระดูกทับเส้นบ่อันนั้นยังหวานเว้ยกูก็บ่ได้ส่งไปนำอันนี้เพิ่นบ่จักกระดูกทับเส้นบ่จักพี่สังพี่ยา
ไปง่ายแล้ว
ไปตายทางใดก็บ่ได้ดอก
ก็โลกว่าผ่านบ่เฮ้ยหอบหืดก็บ่ได้ได้
เออ อีกแหละ
เออเพราะว่าไปภูมิอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเด้
โอ
ตกลงนะไม่ให้เป็นโรคอะไร
้
หอบหืดก็บ่ได้เขาเอาคนแข็งแรง
มึงสิอัดเขามึงก็บ่อัดประตูนะมึงหูกับลูกมึงสิออกก็ได้
วันที่ 10วันที่11บ่เฮ้ยขึ้นเวียงแต่ว่ายังบ่ทันได้นั่งยนต์ไปวันที่11นะ
เอ้า แม่ ขึ้นไปอบรมอยู่เวียง
โอ
17 ก็บิน
้
ไพ่มาแล้วบ่เนี่ยเออมาแล้ว
วันที่17บินพี่น้องเอ้ย
อืม
รอเบิ่งนำกันพุ่นละพี่น้อง วันที่17บินวันที่11ขึ้นเวียงพอเสี่ยวสิได้ขึ้นยนต์แล้วได้นี่เนาะ
จะได้ขี่ยนต์จะได้นั่งยนต์ครั้งแรกสวัสดีพี่น้อง
ต้องก็ว่าเฮ้ยเอ้ยถ่ายรูปอันก้อนขี้เมฆมาให้เบิ่งหน่อยเด้ออยู่เทิงมันเป็นแนวใด <laughs> บ่นะพระเจ้าบ่ให้เปิดคือว่า
เขาให้เปิดโทรศัพท์อยู่บ่
เปิดเปิด
อืม เปิดก็ลักเปิด
เปิดขึ้นยนต์แล้วบ่
ยนขึ้นปกติแล้วเขาให้เปิด
ถ้าขึ้นวินให้ปิดคือว่าบ่
แม่น
บ่ใจเคยได้ขี่เลยได้อเฮ้ย
ไม่หาหรอก
อืม
โอ้บ่เคยได้ขี่ยนต์
เออ
พักอยู่
อ๋อกระลงลุงอันนี้ว่าว
เออ
แต่เรามึงเคยได้ขี่ล่ะ
บ่ก็ได้ขี่แล้วยนต์อาเตะนะกล้องลงหลอดอยู่แถวเอื้อนน่ะ
เหยียบดังป้อม
ดีใจนำพ่อเสี่ยวพี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้วก็พาไปเขาสโลมเติมพลัง
ไปมาขายเหล็ก
เงินเดือนกะสิแพงแน่พอได้
เจ้าอยากซื้อคือไปซื้อเด้นะแม่บักเทนน่ะ
คันว่าว่าเรือใส่หนีใส่ชิ้นก็พอได้สร้างเนื้อ
แม่บักเทนมันขาย
จดให้แล้วคือว่าได้จด
สร้างโตจักหน่อยด้วยเนาะ
ว่ามันจด
ว่า
เออ
จะสิเรือสำใดเลย
ยาสนะ
จักเดือนสรุปกันแถไปนะ
มันถ้าปกตินะเขาให้หาเดือน
อืม
อันเจ้าเฮ็ดงานเฒ่าแก่แบบเขาอยากได้อยู่ต่อเนี่ยนี่
อืม
เขาจ้างต่อได้อีก3 เดือนเขาก็เสียเพิ่มเออ
พอดีเป็น 8 เดือน อืม
แต่ว่าถ้าเจ้าบ่ผ่านเขาก็ส่งมาอยู่ได้แต่หาเดือน้
โอ ถ้าบ่ผ่าน
เขาเอาแต่ผู้ชายบ่หรือผู้หญิงนำไปน่ะ
เอาแต่ผู้ชาย
อันหา60คนเท่าใด
บ่ดื้อเด้อบ่ดื้อบ่ดื้อ
โอ้
เอาแต่
อันแล้วที่บ้านเฮ้ยลูกบ่เฒ่าแท้ได้ซะเป็นได้จังบ่ผ่านซะ
เมืองเดียว
บ่ฮอดอายุบ่ฮอด25
โอ้
เพราะว่าเฮาแล่น
เอาแต่เมืองเดียว
โอ้ข่อยบ่ไปดอกที่ฮ้อนเมีย
เขา
คอย
บอกเขาบ่ได้กวดโลกก่อน
จบ
จบบ่ไปใช้บ่ได้ทั้งนั้น
ของคอยนี่มัน
ห่อเอาอัน ห่อข้อไปทำตีลบเอา
<laughs> ลุงโกมเอ้ยเขาให้เจ้าข้องคอไปนำ
บ่ได้แม่นไปใกล้ๆได้พี่น้องเอ้ยเกาหลี พัดแต่เฮาเกิดได้ไงมากำลังสิได้ยินผัวเสี่ยวแล้วสิได้ไปเกาหลีไปเหตุการณ์เหตุงานเฮ้ยทางอื่นก็ได้ยินเว้าอยู่แต่ว่าก็แบบอยู่เขตเฮาคักๆนี่นะ
เฮ้ย ว่า ว่าพื้นขั้นนั้นแม่นว่าไปได้ไปยังคันว่าไปได้ว่าซั่นซะเนาะ
อืม
ก็สิให้ไปอยู่ผัวหั้นนะเธอได้เธอสิให้ไปอยู่เธอว่า
อืม หายเฮ้ย
เออเนาะ
เออ
ทุกข์ยากก็สิอดเอาเนาะอีเดือนละปีหั้นนะเนาะอดเอาละปีนี่ซะอะ
อืม
ไปอยู่จัก 10 ปี
อด
พาตีนกูนี่จ้ะ
โอ้ยเศร้าใจอย่าเว้าเกินเวอร์ปีเดียวก็มันรอดนะนะ
บ่คันแม่นเว้าได้นะเฮ้ย2
พาตีนกูในใจ
ปีน่ะพอดีงาม
แม่นแม่นเฮ้ย
แต่ว่า
เออ
หาเดือนหรือว่า8 เดือนนี่มันอยากจะออก
ค่ารถ ค่าเครื่อง80,000เลย
ถูกปะแต่ว่าถ้ามันเลือกอะเราก็ได้ประสบการณ์ก็โอเคอยู่ แต่ไปเถอะหนามันก็จะง่าย
มึงน่ะไปทางใดบ่ได้นะกินฮอดกินฮอดนั่น
นมได้กินอยู่ลูกกินหน่อยไหมคะไป
กินฮอดลูกกินแม่มันนำ
อืม
เออ
พอแล้ว
กินฮอดลูกกินแม่มันนำ
หัก แบบนู้นเฮ้ย
ฮะ
ไปว่าแม่นสิไปไกลเนาะเฮ้ยเกาหลีเนาะเฮ้ยเนาะแบบ กิ่งปิ่งกิ่งปิ่งขนาดเลยแต่ก็ต้องอดเลยไปหาเงิน
เกาหลีมันอยู่ใต้หรือมันอยู่เหนือวะ
เต็งบ่ฮู้ว่าเต็งฮู้แต่ว่าเกาหลี <laughs> ทางใดเฮ้ย
โอ้ยเดือนมันอยู่ผิดหรือมันอยู่ทางพุ่น ทางนี้ทางเหนือทางนี้ทางใต้
นั่นแหละเวลาอาจารย์สอนน่ะบ่มีพังนะเกาหลีอยู่ทางทิศใต้หรือทิศเหนือ
เขาไปเบิ่ง เขาไปเบิ่งในแผนที่ติ
เกาหลี มันพุ่นบ่เฮ้ยมันอยู่ด้านนี้มันมีสี่ทิศเนาะ
เขา
อืม
จ้ะ
เจ้าอยู่ทิศได้บะ
เนี่ยเวลาอาจารย์สอนในครูสอนพากันบ่จื่อ
พูดแต่แบบ เกาหลีใต้เขาบอกเกาหลีใต้
ดีใจนำเสี่ยวพี่น้องเอ้ยไปก็
คือนะมาถือซองนั่นน่ะบ่คือบ่คือ
ไปอดไปทนเอาแหละเผื่อเงินเนาะอยู่ใช้ก็ดี
อืม
สรุปแล้วนะเงินเดือนน่ะเดือนเท่าไหร่ก็เพื่อน
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้คัก แต่คิดว่าเดือนละเท่าก็40,000กว่าบ่หรือ60,000กว่าก็
ขั้นต่ำนะ40,000
ขั้นต่ำ
50,000 กว่า
ขั้นต่ำ40,000กว่า
ประมาณ5-6 หมื่นนี่แหละไป
เนาะ
ประมาณนี้แหละ
แต่ว่ามีโอเขาบังคับให้เฮ็ดโอทุกคนมื้อละ1 ชั่วโมงถ้าไปเสร็จกว่านั้นก็ได้
อื ม
อืมแต่ทุกคนต้องเฮ็ดสิสมัครใจอยากเฮ็ดหรือบ่อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดใน1 ชั่วโมงหัน
แม่น
เจ้าสาวข้อยบ่อยากเฮ็ดเด้อไปเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดจังซี่เนาะเออถ้าเจ้าอยากให้เฮาได้เงินเฮ้ย จากบ้านไปไกล
แล้วบัดนี้วันอาทิตย์นะหยุดทุกวันอาทิตย์
แม่ก็ยังมีมือหยุดอยู่
แต่
เออ
ว่าถ้าเจ้าอยากไปเฮ็ดนะนี่เขาจ่ายเป็นเงินสดให้
แน่
แต่ถ้ามื้อปกตินั่นเขาโอนเข้าบัญชี แต่วันอาทิตย์นะเขาจ่ายเป็นเงินสดมื้อเดียว
เออ
เฮ็ด
เออมันก็สิไปเฮ็ดเอาแหล้วนอกจากมันเมื่อยแห้งมันก็สิหยุด
ว่าเฮ็ดงานนะเพิ่นก็บ่ค่อยอยากหยุด
งานหน่อยคอยมันบ่อยากอยู่ มันนี่โอ้
นั่นๆๆมันสิไปสะกระป๋องนี่แหละนะ
โตสิไปบอกทางใดต่อเนี่ย
เนี่ยบอกแต่ไม่เท่านี้
โอ้
จะปูแล้วก็เมื่อ
สิไปแล้วสิไปก็ไปโลด <laughs> อย่ามันขำโตเฮ้ยผมไม่เห็นนั่นเห็นนี่
ซื้อเกิบลูก
ดู4:30นะทันที่ใด
อืม
เอะไปกินขนม
ไวๆ
ผ่านห้างค่ะ
อืม
โทษเลย
อืม
กิน โอ้ยหอนอะไรอร่อย เอาไปมาลบ
<coughs> โอ้ย
ใครมื้อนี้นะว่านนี่แห้งเต็ก
เฮ้ยเอาใช้โทรศัพท์มันน่ะ ไปหาเฮ็ดเวียกเลยนะ
เอาลูกเมื่อยแล้ว เอาลูกเมื่อยแล้วเฮ็ดงานต่อบัดนี้เมื่อยต่ออีก
ไปฟาร์มคือบ่เอาซะนะก่อนค่ำจ้ะนะ อืมของนั่นก็แล้วแหละ
เพิ่นนะแม่ลุงกลม
ยังบ่เฮิงตินี่เนาะ ยังบ่เฮิงบ่เยิงได้อนี่เนาะ
สองนี่เอานอก
อืม อืมยังเหลือห้องเดียวห้องนี้แล้วแล้วก็
เอาของมาแหน่นเนี่ย
อืม
เอาของมาแหน่นเนี่ยจะกันบ่
สิแล้วแล้วเนาะ เมื่อยอยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้โหเลย
ว่าเล่นไอ้เมื่อยยัง
จนมอม จนมอมแมมเบิดพี่น้อง
แล้วเจ้า ยืนคุ้มสมุจะไม่เมื่อยได้จังได
คุ้มเลยกูก็ปูดคือกัน
น่าเห็นว่าน่ะ
ทางในโห
เล่า
กอยปูนได้ยืนเบิ่งยังว่ากอยปูน
ให้เบิ่ง
มันไม่ย่างออกมานี่
ให้เบิ่งในสภาพเสือเล่า
เวลามันหนามาคุ้มข้าวเดียวอย่างเพียงนั่นแหละ
ไปผ้าเสือแล้วไปยืนเบิ่งเขาแล้วเขาคูขี้ปูนใส่แล้วนั่น
บ่ โอ้ยไปเด้ไปคุสะโพเฮาจนมอมจนแมมเบิด
โอ้ยกองแล้วส่วนหนึ่งอันดับหนึ่ง
บ่ จนมอมกิกซี่อีกอยู่
เอาดิพี่น้อง นี่ยอดแต่เล็กแต่ละมึง
ย่อแล้วเฮ้ย เฮาเฮ็ดงานเลย
นะ พอ
เฮ็ดงานเฮ้ย
ได้บ่ฮะ
ห้องนั่นน่ะห้องนั่นน่ะปูแล้วเลยห้องที่สองนี่ก็
ว่าแต่ห้องเดียว
อืม
ห้องนี้ก็ครึ่ง
อืมพอตาก็พอใหญ่เลื่อนปู
ของกระปูมันนี่แหละปูเรื่องมือที่สอง
อืม
ไป แรกมา ผมเอาไหน เช่นบอก การเหตุยังกับเขากับยังใช้อยู่แต่ตา เปิดไปได้ลูกปั่น เปิดสีแดงครับ สีแดงบ่ เข้าอยู่ทุ่งกำบอยู่ทุ่งคือว่าเสียเลยคือว่ากูคืนนี้แล้ว
อืมเอา สร้าง8คนพี่น้อง เฮ็ดงานจักมื้อแล้ววะนี่หาแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ ฮะ
ตัวหามื้อนี้บ่จักเล่น
หามื้อนี้บ่ เอาเฮ็ดไปหามื้อหกมื้อก็ได้ บ่เฮิงก็แล้วแล้วก่อนสงกรานต์อยู่ดอก เฮ้อวันที่สงกรานต์ก็เริ่มวันที่13เนาะ เออมันย้านบ่แล้วดอกชิเจ้าสิพากันหยุดมื้อวันที่เท่าไหร่ซะ
จบแล้ว เฮ็ดแต่ผมก็จะที่13พุ่นเด้อ
หยุดมื้อวันที่13มาแล้ววันที่13ก็มาเฮ็ดหยุดตอนแลงเอา หยุดตอนแลงวันที่13
ยามนั้นบ่แล้ว
เออ เอ้าสงกรานต์มื้อแรกมื้อที่วันที่13ภาสิหยุดไปเฮ็ดหยังชิเจ้าก็มาเฮ็ดก็หยุดพอดีเริ่มหยุด14 15 16 17ก็4มื้อแหละ18ชิเจ้าก็มาเฮ็ด หาสิบ่ วันที่18นี่สร้างสิหายไป2คน สิพากัน สิป้าสิเจ้าปู
หลังสงกรานต์น่ะ
เออ
เพราะว่าพ่อกับหลาน
เออ อีพ่อกับตัวใจอีพ่ออยู่เฮือนชุมเฮาน่ะสิลกปักเซ่ แจ้งการไว้ล่วงหน้า วันที่18มันไปมันวิทย์สงกรานต์
หลังสงกรานต์ก็หยุดยาวเลย
ยาวเลยกลับมากับผู้ที่แล้วเบิด
พวกเราก็สิหยุดก่อนแหละ
<laughs> เอาพี่น้องเวลาคลิปด้วยจ้ะ